จักคือกันเพิ่นฝากมาให้ ข้อยก็ทันได้เกะได้นี่จักมันสิแม่นหยังนะจะว่าตึ้มไปจัก
ตึ้มก็ดีแล้ว
เอาบ่ดีแล้วว่าแท้
รีพูดว่า
บ่ว่าบ่ย่านบ่จ้ะ
จักบ่ตึ้มคือหยัง
ตู้หัน
ระเบิดใด โอ้ย ถอยเลยถอยเลย
อย่ามาของแนวดี
อัน อันถามถามนิดนึงเด้อ เป็นหยังอันสาเหตุตกก็ไม่เจ้าขึ้นไปหยังน่ะถามหน่อยนึง
ขึ้นหาชี้ขี้ซ้ำนี่แหละ
เออมันมื่นบ่หรือว่าไง
โย่มันเหยียบไม่ตายแหละ
อย่าไม่ตาย
อืม
โย่
เบิ่งรูปเบิ่ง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 
เออเอาเบิ่งดู
ขออนุญาตเด้อ
สอนรามนี่
ขออนุญาตเด้อ
เออ
บ่เดี๋ยวเบิ่งกล้องดูหั่น
ลังไปยางไปลักทานไปขาย
นี่ไหนเบิ่งหยังจะเบิ่งหยัง
นี่แหละนี่
หลักฐานบ่
ธุรกิจมืดนี่แหละ
ธุรกิจมืดบ่
เอา
อื
ทานกูมืดนี่แพงอยู่บนเตียงเลย
ม ไม่หยังได้ไม่กรุงอันนี้เนาะ
น่าจะเมียนไปว่ะ ไม่ยังก็ยากนะมันเป็นทานแหละ สอบหนึ่งเช้าสามสิบพุ่นจัก
แต่ตามบ่ สอบเท่าไรเดี๋ยวนี้เนาะ
ก็ยังแพงอยู่ไป
สาวสหาพันบ่สามสิบพัน
กลัวน่าจะกลัวอยู่สักฮะ
พี่น้องเอ้ยไปท้ายรถข่อยก็จะเบิดอยู่จักนี่เนาะ
โอ้ได้ได้สอบเติบอยู่เด้ ผู้ดีจักไปว่ะ
เอาบ่
เบิ่งหาเจ้าของแล้วก็ ลุยไปนี่หน่อย
<laughs> บุญที่นี่น่ะ
เออใช่
ท่านเจ้าบ่
เอา
ฮะ
ของเจ้าบ่
อ่าแล้วจมไปเลย
อย่างนี้บัดนี้
ตึกมาใช้ยังมาลักทานข่อยแล้ววะ
ให้ครับบ่
เออ บ่ได้ได้แบบนี้แล้ววะ คนก็ใช้หัวเจ้าได้แล้ววะ
เขาบ่หยอกก็ซื้อเขาเบิ่งก็ซื้อเนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้
สบายดีเด้
อ
อเนาะ
อ่า มื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ่าเบาเตียงมาหาจังได้แต๊บ เนาะ อ่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่เจ้าของเพิ่นซ้ำม้อยซ้ำมีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
มีกินชิมอยู่ติ
อ่าซ้ำม้อยจ้อยจิตมิดชิมลีชิมชิมอยู่ ตายอยู่อยู่บ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปทางใดบัด
พอดีบ่เตียงสิขึ้นเซโปนพุ่นแหละน้ำหมู่น้ำพวกพุ่นแหละเพิ่นขึ้นก่อนเบิดล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่เตียงสิไปเอาของมาให้ไอ้แต๊บก่อนพอดีอันน่ะ ทางผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นอ่าผากกล่องปริศนามาให้
อย่างนี้บาดนี่
เอาจากแล้ว
ปากกระตึ้มมาให้นี่ก็บ่ไหวเด้
เป็นกล่องซุ่มพี่น้องเอ้ย
บ่
แม่น บ่เตียงกับบ่ฮู้ว่ากล่องหยังได้ไปเบิ่งน้ำกันเนาะ อ่า
บ่ไปแต่
เป็นรุ่นเบิ่งน้ำกันได้
อยากกินแท้นี่
อ่าเทื่อมีหมักตุลุงทุเรียนก็พอได้ อ่าแบ่งน้ำเพิ่นจักผู้จักไดเด้เออไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว
กินได้เต้ เงี้ย
เข้าไปเอากล้องแล้วก็ไปมอบให้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็เวลาเฮาก็ประชันชิดเพราะว่าเฮาสิพาไปทางไกลยามค่ำเนาะ
เลย อยู่ดิ
อ่าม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 า เอ่อก็ก็สมควรประตูนี่
ฮะ ฮะโอ้
ใหญ่เติบอยู่ได้
นักๆนี่ก็อุ่นใจรถมา
จักสิสิแม่นตัวใดเด้ตัวนี้บ่น่าจะแม่นตัวนี้มีสองกล่อง เออตัวนี้แหละตัวนี้แหละแม่นแม่นแม่น ไอ้ตึ้ม
ดี
ฮะ แมงทุเรียนบ่
เรียน
เดี๋ยวเบิ่งเด้อไปหานม หานมให้เด็กน้อยกัน
แต่ว่าช่วงโตค่อย บ่ได้กินได้บ่เตียงไง
ฮะ
คือกินมันก็ยังกินหัว
ว้ายคักแล้วซั่น
ทุเรียน
ฟังไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปลี
เออประตูนแล้วบ่กินทุเรียน ผู้ใดอยากฝาก
อะไรมา
ผู้ใดอยากฝากทุเรียนมาให้บ่เตียงพี่เด้อ
ไป
อ่า
กินนี่ก่อนมันจะกินมันก็ปวดหัว
โอ้ย
อะไรมากกว่า
เดี๋ยวนี้ส่งเงินบ่ได้ปลากระป๋องให้ข้อยบ่ เอ้เนาะ
เอ
ปลากระป๋องคือเก่า
ขาดบ่ได้
ปลากระป๋องบ่เตียงทองพี่น้องเอ้ย
โอ้ยำแซ่บไปได้
แซ่บใช่บ่
โอ้ครับ
อ่าโธ่ เออลังมันจะใช้เสียวเซลบาน
คือนี่ก็ชอบหาคนคือบ่เห็น
อ่า เนาะ ยังยินเสียงรถบ่
เออ เห็นกล้องตุ้มลงมาก็เห็นแล้วรุดบ่
โอ้ยลัง อ่าลังเทียงแล้วนี่ก็ไผขี่เทได้คือสิคัก อ่า
คน
คือสิใหม่ดีเนาะ สบายดีเด้อ
ดีเด้อ
อ่า อ่าเจ้าเป็นผัวแล้วบ่ ผัวไอ้แต๊บบ่เออบ่ได้บ่ได้เจอจักเทื่อมาพี่ฉันมาพี่มาพี่
แม่นบ่ เออเออเอาเนาะ
เออเอามาเอากล้องนี่เอากล้องน้ำมาตูนนี่
นี่
อ่า
อืม
ข่อยมีเนี่ยสิถามเจ้าอยู่ดอกมื้อนี้ไปไปไป
อ่า มามาหาหมองนั่งหมองเช่าก่อน
อ่าพี่น้องเอ้ย อืมพี่ลงมาลุมพี่
ต้องยังดิ
เออเอากล้องยังก็มาแก้น้ำกันนี่แหละข่อยก็บ่จักคือกันเพิ่นฝากมาให้ ข่อยก็ทันได้แกะได้นี่จักมันสิแม่นหยังนะจะว่าตึ้มไปจัก
ตึ้มก็ดีแล้ว
เอาบ่ดีแล้วบ่แซ่บ
เออ รีพูดว่า
เออ
บ่ว่าบ่ย่านบ่จ้ะ
จักบ่ตึ้มคือหยัง
ตู้หัน
ระเบิดใด โอ้ย ถอยเลยถอยเลย
เก่าหัวเลย โอ
อัน้ นั่งลงนั่งลง
มาตู้
อะตึมบ่แม่น
โมเมนตู้ได้
บ่แม่นตึมตู้ฟังใด
อ่าโมเมนตู้ได้
เหลือก่อน
อ่ามักระเบิด
เว้ย อืม
โอ้ยา เด้อสบายดีเด้อแจ๊บเด้ออ่าน้อง น้องบิ้งน้องเจียน้องบาง
เอาไป
อยู่ครบไปเลยมื้อนี้น้องเสืออัน
อ่าใส่เสื้อเสื้อ
แล้วเบ้อ
อืม เจ้ามานั่งพี่นาย มานั่งพี่เจ้าน่ะ
เออคอยเบิ่งระเบิด
เออแล้วจึงเบิ่งนะเว้ยได้เบิ่งอยู่ดอกข่อยจะมีแนวสิถามเจ้านะมื้อนี้นะ
ถามยัง
เออมันยังก็ย่านะนั่งนั่งลงนั่งลงเออใจเย็นๆกว่า
ถาม
ใจห่อนคือไปรุ่นได้
โอ้ยวัยรุ่นแล้วข่อยก็
วัยรุ่นบ่นี่
โอ้ยใจฮ้อนบ่ได้ใจเย็นบ่ได้ได้ข่อย
ว้าเจ้า
บ่
บ่
ใจฮ้อนได้
จวดเลย
จวดเลย
จึงพอได้ลูกอะไรลวดออกมาเนาะ
เดี๋ยว
บ่ บ่ได้เป็นบ่ได้ไผร้องไผเลยนะเบิ่งนี่เนาะ
เดี๋ยวเอาไปแล้วปับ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 
ปับ
อ่า
ได้เห็น
ปับเลย
เห็นยังก็คือกันฮะ
แล้วไปเลย
เฮ็ดหยังปับปับเลย
ให้มันแล้วไว้สบายขั้นอย่างลำ
ตายเนาะ บ่ไป
ต้องคักแท้บ่เตียง
ฮ่าฮ่า พอยกกันชื่อเนาะเห็นเหรอ
มาจับมือนี่
เราธรรมดาไหน
ว่าถือใจแท้
อ่า
อ่าสายจวดเนาะ
ใจจุด
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แล้วปุ๊บปั๊บไปเลยเหรอ
คนร้อยช้ำ
ตายคักมาเจอของเทระบาดนี่พี่น้องเอ้ย อ่า
ไปบ่เป็นรถเจ้า
ไปบ่เป็นเลยข่อยก็ได้อ่าพี่น้องเอ้ยปับปับปับแล้วไปเลยเราอะ
ยังอันนี้ฮะ
เว้าเว้าง่ายๆคือข่อยกับบ่จัก อ่าเอฟพี่พี่น้องทั้งฝั่งไทย เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้
โดยโดย
บอกว่ามาให้ครอบครัวเจ้า
โดย
อ่า
อ่าข่อยก็ยังบ่ฮู้ข่อยบ่ได้แกะข่อยแกะนี่ก็มันก็ บ่ได้แล้วมันผิดเด้
แม่น
อ่าพอจะไปแกะของเพิ่นนี่มันเพิ่นฝากมาให้เจ้าเด้ จังเทื่อแนวมันแซ่บข่อยเอากินเบิดได้ซั่นน่ะ
อ่าเจ้าบ่ได้กินซ้ำติ
เฮ็ดได้ได้ใช่ป่ะนี่ เอาใช้อันเอาเอามีดมาด้วยเอาเอามีดมัน
มีด
มึงไหม
อืม
มาเด้อ
นี่แล้ว ฉีกขวกนี่แล้วจะเช็ดได้ใช่เอาจะมีเล็บบ่ฉีกไหม นี่แกะเบิ่งนี่
มีด
อยู่ไส
ผ้านะมีด
เออมันยังกะยานะมาแกะได้นี่โอ้โธ่
กักได้หมดจริง
ผ้าจะบ่
เออ
เอออันนี้เลยผ่าก็เฮ็ดนี่นะจ๊ะ
อ๋ออันนี้บ่ไปเฮ็ดทานนะ
เอออันนี้เลยผ่าไปทาน
ตาย อันนี้ได้
เออ
พันหันพันนี่เห็นได้
ก็อันนี้เลย
ว่าบ่
อ้าวว่าได้ผ้าดวงเดียวนี่สองดวงอันนี้
อ่า
พอบ่ได้ผลผลจะมันถึกอีกน้อย
อืม ไอ้
เออลูกเบิ่ง
มัน มันเข้าอยู่บ่
<laughs> บ่เข้านี่แหละ มันบ่เข้านี่แล้ว
ว้าย
แล้วว่าดีโอ้แต่ว่าสิได้เครื่องพังแล้วว่าเห็นตึมรถ
เครื่องเครื่องฟัง อยากฟัง
อยากฟังนี่แหล้ว
อยากฟังเพลงนี่
ฟังเพลง
ตาย
เอ้ไม่ตายเลย
ช่างว่าแท้นี่
อยากม่วนอยู่
แลกกันบ่ แลกกับทานบ่ไปชื่อมาให้ไป
อ่า เอาบ่ติ
จักชอบคิดว่า
อ่า
จุบ
จัง <laughs> ยังบ่ได้หายเนาะ
เอา เออมันก็
อ่า
มันก็แลกเปลี่ยนกันหน่อยนึงเฮาก็บ่ได้บ่มีทานดังพอดีนะ
อ่า
เฮาสิซื้อมาให้ เอาเนาะ
จะง่ายแล้ว
นี่
ฮะยังน่ะ
ของลูก
สิ
ลูก
ทานนั้น
โดย
อ่าแล้วก็เวียนไปพุ่นแล้วบัดนี้เนาะ
อ่า
เขาได้เขาได้โทรศัพท์
เออ บ่ บ่ถ้ามันสิถึงบ่ได้มันสิพอโทรศัพท์มัน
โอ้ยออกช่องเตาก็พอแล้ว
บ่
เต้า
โดย
หน่วยเท่าไรโทรศัพท์เจ้าวะ
มือสองนี่แหละเขาก็
เท่าไรเท่าไรสิ
จักแล้วเขาก็ยังไปลงลูกเห็น
แน่คือว่าอันนั้นนั่นสิพอใช่นะ
โอ้โห
สองเตาสิพอเออชอบเท่าไรหาทามในทานเด็ด
ขายเป็นโหล
ขายเป็นโลไร
โอ้เป็นโลบ่ทานเดี๋ยวนี้อ๋อโล
โล สอบใหญ่แหละ
โลโลเท่าไร
สอบข่าวโลโลเท่าไหร่ละโลพันหกนั่นแหละ
โลท่านนะ
อืม
ขายเป็นโล
โลพันหก
ฮะ
สองพันหก
สองพันหก
สองพันหกหรือพันหก นี่
เฮียโง่
ว่าบ่คือกันเลยพี่น้องในบ้านนี่
แกะแกะแกะอะไรอยู่บึง
โอ้เร่งกันได้บัดนี้
โอ้จวดดีนี่
เอาแล้ว
บอสพาวก็เขาถามชื่อถามเสียงว่าจะชื่อยังไง
เสือจวดเดี๋ยวนี้นี่ เออเออเออ เนาะ
โอ้ยคอยขั้นอย่างว่า
อ้าวก็ว่าดีกว่าพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่นี่นะ
โอ้ยชื่อข่อยมันบ่ม่วน
ม่วนบ่ม่วนก็บ่เกี่ยวก็เพิ่นจังฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเด้มื้อหน้าเฮามา
แม่น
ชื่อเบนชื่อเบน
หาเจ้า เว้น
เออ
ไปสิเว้าเออเว้าโดยเลยเว้า
เออโดยโดยจ้ะ
เออพวกนี้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่หั่นน่ะ
เออโดย ชื่อเบน
เบน
โดย
อ๋อ
เอ๋เนาะ
เบน
แบนแบนแบน
แบน
แว่น
เอาเบนอันน่ะเอามากระทุนแบนนี้อ๋อ
อ๋อนี้
อ่า
ให้เบิ่งนี่ก่อนเว้ายังไม่สุด
เอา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 ปาดเอา
เออ เออ
จวดได้ก็เออ
โอ้ยข่อยพ้นใจ
อืม โพดอะไรนี่จะพอจะลูกแตกลูกแตน
นี่
อ่าใส่จวดนี่อะไรนะ
ใจห้อนก็เนาะ
ใช้อันนี้บานออก
อ่ะ
อ่าจะแล้วหันเอา
เลย
เออเอา
เอา
เอาเบิ้งบัดนี้
อืม
คือบอก
บ่เคยบ่เคยชั่วบ่อนท้องงัวนะแบบนั้นแหละแบบเดียวกันนั่นแหละ
นี่
เออ
เอาปาดนั้นเบิดนี้
ในการ ในการอันนี้
อืม ฮึบจึกจักบน้ำต้น
อ๊บ นี่
อึบ
เออเอาออกจอยกัน่
นี
เอาช่วยกันมาสั่น
ใส่
โอ้โห
ตู้พี่น้องเอ้ย
เชื่อว่าในใจผู้
ยังมีเสือลายทหาร
ปะโถ
อ่า
เชื่อราชทหาร
อ่า อ่าใช่นี่เฮ็ดขี้ได้แท้นี่ เออกินยังอิ่มกรกเรียแท้นี่
เออ
เอา
เชื่อราชทหารเอา
อื มเอาขนมขนม
อืม
ใช่
อืม
กิน
ว้าโตนี่เอา
แม่เด้อบาปเสียงทองเด้อแม่บ่ได้มาสัมภาษณ์กะเด้นี่ลูกแม่นี่
ฮะ ไอ้ยังเด้บัดนี้
นี่นะลูกแม่นี่
เอาให้น้องเลยเด้อ
โอ้เอาบ่ปันกันปันกันกินนี่เด้นี่เด้ นี่เด้อันนี้ของเฮาอันนี้อันนี้ของเฮาเองอันนี้เอา เอา
หาจิปเอา
เดี๋ยวมาเอามาละเอา
มาเอาแม่
อ่า
โอ้โห
โดย
ขอบใจขอบใจ
นี่เด้เอาเอานี่มีแต่เสื้อผ้าลูกนี่ได้มีกงมีเกิบให้มาหน่อย
เสื้อผงเสื้อผ้า
อ่าเพิ่นฝากเสื้อผ้าเนาะ
เออ
เสื้อผ้าหน้าแพร ลายสิ่งลายอย่างได้พี่น้องเอ้ยพาด
เกือบกระไหล
เข้า
ข้าวเจ้า
มีฮอดข้าวไทยมาพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
โอ้ข้อยก็ยังมักกินอยู่ข้าวไทยนี่ข้อยก็ยังเคยกินอยู่ได้เลย
นี่เสื้อผ้าบักหลาย บ่ จะบ่เคยกินข้าวไทยจักเทื่อ
ดู
ตายบัดนี้ได้สิคักอัน
อันนักๆนี่
อืม
ค่อยค่อยคิดว่าหมักทุเรียนเถอะดอกบ่แม่นเนาะ
โอ้บ่แม่นในก้อนกระหลุมนี่มันเข้าได้พี่น้องนี่เนาะเฮ้ยเขาได้อุ่นใจเบิด
เออ
พี่น้องได้ใช้คนมาเบิ่งดู
เนาะคนมึงรู้ฮะ
บุคคลแล้วอย่างนั้นนะ
อืม
เสียงละมาส่งอยู่เรื่อยได้
นี่ได้นี่ได้ของเจ้าได้นี่นี่
โอ้มักบ่
ได้
ยืนมึงรู้ฮะ
โอ้ย บ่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 
ฮะ
เอา
เป็นยังไง
มันผลึกหด
มันพิลึก
มันผลึก มันเป็นยังคือว่าผลึก
<laughs> เบิ่งเอวมันน่ะติ
โอ้ยแล้วก็ใส่ลองเบิ่ง
โอ้ ทรงผู้เฒ่าค่อย
ว้าว
ค่อยบ่ใช่แล้ว
ชงผู้เฒ่าว่าช้า
บาเตียง
ฮะ
คนมาเต็มร้อย
เออคนบ่เต็มร้อย เออ ห้าสิบยังคือได้ลูกหลายแท้
เออ
มันก็เพิ่งเรื่องเพิ่งเรื่องเนาะ
เออ คนห้าสิบไปเฮ็ดลูกเป็น
เออ
อ่า
คนหาชีพถึงแล้วบาเตียง
ดอย เอานี่เราเว้าเราเว้าเจ้าว่าคนห้าสิบแม่นหรือบ่
เอาแล้วข้อยก็ตายคืนเทื่อหนึ่งข้อยตกกงไม้
โอ
ซั่น้บ่
โอ้โหย
บ่
ว้าวเออ
เหลือห้าสิบบ่นี่
เอาแล้วว้าว
ห้าสิบแล้วไปแล้ว
ไปเลยได้
<laughs> ไปใช่น่ะ
ไปน้ำป่าน้ำร้อนไปแล้ว
ไปน้ำปลาน้ำร้อน
ปามนอน โอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่าพอได้หัวเจ้ากันเนาะ
โย
อ่าพี่น้องเอ้ย
คำพูบ่รู้จักแน่เลย
เออญาติบ่ได้ติ
โอ้ย
อื
อ่า
ม
ไปทางใดก็บ่แม่นเว้า
อ่า
ไปเสียงไผคือกัน
อ่า
อ่า
สัตว์โกโก้
โอ้เสียงข่อยมันเป็นธรรมดา
โอ้ย อ่าคำทงไห้ทงหน้าเพิ่นเนาะ
โดย
ป้าโธ่พี่น้องเอ้ย เอาซะนะ
เอาติดเมียคือเก่า
อัน
อย่ามาของแนวดี
อัน อันถามถามนิดนึงเด้อ เป็นหยังอันสาเหตุตกก็ไม่เจ้าขึ้นไปหยังน่ะถามนิดนึง
ขึ้นหาชี้ขี้ซ้ำนี่แหละ
เออมันมื่นบ่หรือว่าไง
โย่มันเหยียบไม้ตายแหละ
ยังไม่ตาย
อืมง่ายเลย
ตายแล้วตาย
สูงบ่
โอ้สูงแล้วตายคืนตัวนึง
ปอ
ชนบัตรพูดแล้วยังได้คืนกะพอแห้งพูดแล้ว
บ่
ไปขึ้นอยู่ไส
หูมือเองนี่แหละ
เมื่อเอง
ไปผู้เดียวบ่
เออ
ผู้เดียวนี่แหละชอบหมูมาหมูเห็นพอแห้งแล้ว มันเป็นกระพุงแล้วมันตกลงฮะ
เออ ปอจนเป็นผงเลย
ผ้าก็จักไผเอาไปเลยบ่เห็นหดผ้าลงมาหูมือเลยกะ
นี่ เอา
อ่า
คนหลักผ้าใช่
เออ
บอกว่า
คอยถือผ้าขึ้นได้เคยกินเมียงขึ้นไปหาชีเพื่อ
ว่าคนก็สิมาเห็นคนนอนก็ได้สิบ่ช่วยเสียลักก็ผ้าไป
โอ้ มันบูมือนี่แหล้วเนาะจักไผจักยา
บ่ได้ก็ได้ อื
ลูกมาผู้ที่เชบูแบบได้ได้อย่าง
ม เจ้าลูกมาน่ะบ่ได้เห็นไผบ่
อืม
ตาย อ่า
เหมือนคนนี่แหล้ว
โคตรโลกอันนี้
โดยพี่น้องเอ้ย เอ้ย
พระเจ้าไทยของไทยของเรา
แต่อันน่ะอันอันจะตกคงไม่น่ะก่อนก่อนสิมีลูกมีเต้านี่บ่หรือว่าได้
โอ้แต่ก็เป็นวัยรุ่นพูน
เป็นวัยรุ่นพุ่นอื
ดู
มหลังจากหันได้ก็
เพื่อนเลยเป็นเลยเลยเอ้ยลูกเอ้ย
เออ
นึกงีกเลย
เป็นงืองักเลยบัดนี้
โอ้
มันบ่ได้ถอนไปจัก
บ่ทอดอกนะ
อ่า
วุ่นวายถอนดอก
อื
หมดไว้ตอน
ม ขอโทษนะมาอยู่นำกันแต่หึงบ่ด้วยเต็บ
โอ้ยหลายปีเติบเลยคอย
เออ
ลูกคอยจนใหญ่เลย
ลูกใหญ่เลยแม่นเบิด
อืม
แม่นเบิดเลยนี่เนาะ
นี่เนาะ
โอ้
อือๆๆๆ
ใหญ่หมดคอยได้ลูกเคยสบาย
อ่า
เพื่อนเนี่ย
โอ
สบายนั่งสบายนอน้
บ่
โดย
ว่าเดี๋ยวได้ลูกเคยได้สินั่งนอนเลย
โดย
นั่งกินนอนกินได้บ่นี่
โดย
ตาย
สบายไหลเขาเฮ็ดกิเฮ็ด
พี่น้องเอ้ย แบบนี้บ่สาเหตุที่เจ้าผลิตลูกออกมาหลายนะ
โดย
ตาโต
สักแน่ดิ
อ่า
อ่า
อันนี้
ได้แม่นแม่นดีบ่ถามเจ้าจะให้เครียดได้ถามหยอกเด้อ บอกว่า
ว้าเนาะ
เอ้ยแตบเราบอกว่า ว้ายเราว่ะ อ่างมไผมือมาคอยก็ขึ้นใส่เพิ่นแล้วล่ะว่ะแม่นบ่
จังแหละ
ว้า
เจ้าก็ทะลุพอแล้วนะข่อยเบิ่ง
ข่อย อ้าวข่อยข่อยถามมาเป็นหยังเจ้าคือได้ลูกหลายแท้วะ
อ่า
โย่เราว่ะ อ่า
มื้อเช้านี่ก็แม่มาส่งไม้ก็แม่เจ้าบ่มานะ
อ่าบ่แม่นหมู่ข่อยหมู่ข่อยนั่น
เอออย่าดอกข่อยมันบ่จักจื้อ
บ่บ่จันบ่จัน
บ่คนหนึ่งหาแม่ใส่แว่นพู
อืมให้เว้นบ่บุญ
เออบ่
เอ้าไผฉัน
ไปอีก
ฮู้จักอีดอกบ่บุญ
บ่บุญก็บ่จัน
เห็นแต่บ่จันได้
อ่าสองคนแล้วเพิ่นมานำกันมีไผอีก
อะไรตัวใส่แว่นเนาะ
ไป เซเว่น
เออมีคน
บ่
บ่แม่นบ่เบา
คนหนึ่ง
แม่นบ่เฮาน่ะ
บ่แม่นบ่
บ่ดู
บ่แม่น
อืม
ผมเสื้อสีขาวแบบนี้แหละ
เสื้อสีขาว
อืมบ่บุญบ่บุญ
น่าจะเป็นบาบุญนั่นแหละ
บ่บุญแล้วมักใส่เสื้อสีขาว
โดย
เอาท่านพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้วซับเจลแล้วขอกัน
จำแจ่ว
เจล
อืม
โอ้ยบ่มีแนวกินเนาะ
มีเหือมีแฮงแท้
นี่แหละเฮาก็บ่มีแนวมาฝากไอ้ปลากระป๋องบ่เตียงทองคือเก่า
เอออันนี้แหละกระป๋ากระป๋องเบาเตียงทองแหละอันนี้คอยยังลำอยู่คอยมีลูกไม้พุ่น
อ่า เอาไว้กุ๊กไว้ผู้
โอ้ย
ท้ายระวังตกคอหักได้น่ะ
คอยเน็บเนี่ยอย่างดีคอย
อ่า
อ่า
เป็นอะไรถามผมรู้สึกแซ่บบ่
กินอันนี้บ่
แม่น
โอ้กระแซ่บมันเฮากินกับข้าว
อ่า
เออพอกิน
ถ้ายกรางวัลให้ร้อยหนึ่งนี่ให้จักเปอร์เซ็นต์
ให้คะแนน
ให้คะแนนจักเปอร์เซ็นต์
ความแซ่บของปลากระป๋อง
อืม
เดี๋ยวสับแซ่บปลากระชำปลากระป๋องนั่นแล้ว
นั่นแหละให้ให้ให้เท่าไหร่วะสมมุติว่าให้คะแนนเท่าไหร่
ให้คะแนนหน่อยกว่า
อืม
บ่จักแนวว่าว
มันบ่จักแนวเว้า
ให้เต็มร้อยอยู่บ่
สมมุติว่าร้อยร้อยคะแนนนี่ให้ให้เต็มร้อยบ่
เต็มเต็มร้อยแม่
อ่า
หรือให้สิบเปอร์เซ็นต์ให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่
คะแนน
บ่จัก
อืม
เฮ้ย บ่เฮ็ดลูกนะคือเป็นแท้
เออมันมีไผบอกเด้
อืมมีไผบอกก็ได้ อ่าพอแล้วบ่บัดนี้พอแล้วบ่
พอเลยนะอย่าเลย
เออย่าแล้วพอแล้วบ่ไหวเด้อ
หลายหลายคนเลยเนาะ
ใช่ใช่สองสามสี่สี่คนเลยเนาะ
นี่
อ่าเจ้าคิดว่าเมียเจ้าสิพอบ่เจ้าคิดว่า
อย่าเลยค่อยเลี้ยงบุกุ้มเลย
เอาเจ้ายาเมียเจ้าบ่ยา
อ่า
หาเงินบ่ไหวเลย
อ่
หาเงินบ่ไหว
เอาซะ
า
แบบนี้นะนี่ขนมนี่ยากเห็นบ่มื้อเช้ามา
อืมนั่นแหละถึงบ่หลายพอแล้วนี่ก็
อืมหยุดซะติ
เจ้า
ผู้ชายได้นี่เนาะ
เออ
ผู้หญิงหญิงสามบ่
สาม
หญิงสามชายหนึ่งพอแล้วหันก็โอ้เรือตายแล้ว
อืม
อ่า
เห็นขนมแบบนี้มื้อเช้ามาใครแน่ฮะ
อ่า จักมีบ่มีบ่จักได้จากเนาะ
โอ้ โอ้อยาก
เอ ออันนี้เฮือนนี่ยกมาแต่พุ่นบ่หรืออะไรเอามาเฮ็ดใหม่บ่นี่นะ
มาหมดพุ่นเลย
อืมมาเฮ็ดอยู่พี่แล้วบ่จันเฮ็ดเฮือนให้เราพี่น้องเอ้ย
เออเฮ็ดแต่ละบืน
เป็นได้น้ำในแห้งอยู่บ่
แห้งแห้ง
เออสะดวกสบายอยู่บัดนี้เนาะ
แห้งอยู่ เอาไม้มาส่งกันเลยบืนไปปักเสา
อืมอืมเฮ็ดเฮ็ดเองบ่เฮ็ดเองได้อยู่บ่
เพื่อนสิบากเศร้า
โยม
บ่เป็นอยู่บ่
บ่ได้ก็หวานหมู
บ่หวานหมู่นี่แหละบ่เป็นกัน
อ
หวานหมู
เออหื
ม
วานหมู่นี่มันใกล้กี่แทกนี่นะแทกไทย
หาช่วยกัน
ช่วยกันนี่นะ
อืมอืมอืมเอาเอาเอา
เราเฮ็ดเองก็มันก็บ่อยากเป็นแน่แล้วมันก็บ่แน่ไปได้แล้ว
อาศัยหมูเนาะ
เออใส่หมู่นี่แหละ
โด ย
เอาเด็กน้อย
อืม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 
หมู่ผู้ใหญ่ใครแน่
อ้าวพี่น้องเอ้ย
เขาเฮ็ดให้ละเอียดงามใครแน่
อืม
เพิ่นมาเบิ่งโอ้งามเนาะเฮือนผู้นั้นผู้นี้ถ่ายรูปเรียบร้อย
ผ่าน ได้การ
ในการ
อ่า
บ่งามก็บ่เอาอีกนะบ่คัก
เออเจ้าของก็คือบ่ได้งามบ่อยากได้งามแท้
เอาแล้วเว้าบ่งามก็ยอมมันแล้วเจ้าของ
พอหยอกเด้อพี่น้องเอ้ย
เออเว้าเรียกเว้าก็เว้าดอก
เอาบ่ให้ดอก
อืม
ว้าวโลด
โอ้ยเมียได้ก็ยิ้มไปเป้ยเป้ยพุ่นน่ะโอ้ยเว้าผัวข่อยแล้วว่ะ
เออ
ผัวรอบ่ผัวเจ้ารอบ่
รอไหมเหรอ
ฮะ เอ
รอ
อยิ้มเป็นแป้นนะ
บ่เลยนะผัวเอง
อ่า
แต่เจ้ากับเมียเจ้าบ่รอเจ้าก็ยังเอาคือเก่าฮะ
อืมเออเขาบ่ได้เนาะเมียข่อยก็งามนะเมียข่อย
เออก็ว่ารอแล้วเมียเจ้าก็ฮะ
อ่า อ่า
อะคอยก็บ่เห็นจักเทื่อดอกวะ
อ่า
อืม
เออ
เจ้าเจ้าบ่ทันได้เห็นเลยเนาะ
เฮ้ย
เออ
เจ้าบ่ถือมาบ่เห็นเลย
มันถือมา
จักเปล่าหยัง
เออ
อ่า
รอดอกเมียบาดเจ็บทองค่ะ
ไผสิว่าบ่รอผู้หญิงก็งามแล้วว่ะ
แม่น
อืมงามผู้
อืมผู้ชายเดี๋ยวจังรอ
งามงาม
ผู้ชาย
เออ
รอแล้วมีหนวดบ่หักหนวดหลายเนาะ
ฮะ บ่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 จำเป็นต้องมีหนวดก็ได้
อ่า
เออบ่บ่มีก็
บ่บ่
มึงดูหูแท้ถูกหมดเลย
ฮะ
คอยบ่มักมันหลายโพดนั่น
บ่
โอ้ย
บ่มักคนบ่
บ่มักคน
บ่มักหนวด
บ่มักหนวดไปเล่นน้ำหมู่ก็บ่ยบ่คักบ่คัก
อื ม ผมก็ผมก็คือบ่ตัดแน่ซั่นน่ะผม
บ่คัก
โอ้ยมันสอนลามอันนี้ยะ
โอ้สอนราม
ว้า สอนล่ามอีก
โอ้ย
เบิ่งดูเบิ่ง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 
เออเอาเบิ่งดูสอนสอนรามนี่
ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเด้อ
เออ
บ่เดี๋ยวเบิ่งกล้องดูหั่นอุ้ย
แม่มึงดูนี่ สอนรามอีหลีบาดนี่
คักบ่
โอ้คักนะ
คักบ่
โดย
อ่าซอยสิ
อ่า
คักคัก
เมือง
เออจะคือตาชอจิเมือง
เนาะบ่ได้บ่ได้ตาบอดอ่ะ
อ่า อ่า
บ่เป็นตาดอกอันนี้
อ่า
บ่เป็นตา
เนาะ
มืดโพด
มันมืดบ่
มืดมืด
คือฝนสิตกสิหยังเนาะ
โอ้
อ่ายันเตะต่อติ้วล่มเลยเนาะ
โดย
เตะตัวติ้วโอ้ยอ้าวโอเคพี่น้องไงเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะอันนี้ก็ของผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยฝากให้อ้ายหรือว่าเอ้ยอันเอ้ยแต๊บไผก็ได้ฝากขอมกขอบใจเพิ่นแน่
อ่ะโอเคโอเค โดยโดย
อ่า
โดยโดย
ขอบบุญขอบคุณอ่านบมือแล้วบ่สนิทเด้อเพิ่นฝากเครื่องมาให้เด้อ
บ่ผ่านนี่เด้อ
โดยโดย
เอาเบิดช่องนั่นแหละเอานุบมือขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่
ใช้ เออ ขอบใจเพิ่นดู
เด้อ
โดยเอานุบแม่เจ้าก็ได้
นบมือนบมือเอาเอาเอ้ยเอาเว้าเว้าเว้าอ่าขอบใจเพิ่นขอบใจ
อ่า
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อที่ชื่อเครื่องมาซอย
ผู้ มาช่วยมาซอย
อยู่ดีมีแหง
อยู่ดีมีแฮง
ตอนนี้แหละหนูเป็นว่าว
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้ม
เออคีวามเจ็บความไข้วันนี้
เออก็เว้าจับเจือเลยเฮ้ยอวยพรซำนี้สิบ่เป็น
เนาะ
เออเอา
อ่า
ความเจ็บบ่ให้ได้ความคายบ่ให้มีให้อยู่ดีมีแหงให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย ให้เพิ่นช่วยอีกเถื่อ
ให้มันช่วย
ให้เพิ่นช่วยอีก หมวยเว้าแบบนั้นให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเพิ่นให้ลูกให้เต้ามาชำใดก็ให้คืนหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าสิได้สาธุเด้อ
อืม
เขียนเอาแล้วบ่อ่าน
วันนี้นะครับมันมาเป็นเงินร้อย
เออเออบัดเฮ็ดอย่างอื่นยังเฮ็ดเป็นสิได้บ่อวยพรอวยพรบ่เป็น
เออ
เยอะ
เออ
แน่เล่น
โย่
โย่อีกแล้ว
แนวอื่น
แนวอื่นว่าซั่นจะเว้ามื้อนั้นยังแม่นคงเรื่องจริงบ่
เออ
อืม
เดี๋ยวบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
ฮะ
แนวอื่นน่ะมันมั้งเลย
มันมั่ง
เยอะ
มันมั่งนี่คือไวพี่น้องนี่เนาะ
อยู่
เป็น
เอ
ไว้
หนังสือก็โยก็เว้าหลายลิดๆๆๆแล้วแหละเป็นหนังสือนะ
อ อ่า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 
อันนี้มันบ่ได้เข้า
ของมากว่าติ
ของหมัก
โรงเรียนมันบ่เป็นเว้า
พอเด้อเด้อมักจังไดก็พอแล้วลูกเต้ามันลูกหลายมันลำบากเด้อ
อ่า
พอเลย
เออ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 
พอในใจอยากให้เจ้ามาช่วยโทรศัพท์นี่ก่อน
ช่วยยังเล็กป่ะนี่
ให้ให้ลูกคอย
อ่ะบ่บ่เปลี่ยนกับทานนะ
อ่า
เปลี่ยนกับทานนะ
ตกลงบ่
เออเอาเจ้าไปขายเจ้าก็ยังจะไปขายทานที่โทรศัพท์คือเก่าเจ้าก็เอาทานให้เฮานะเฮาก็เอาโทรศัพท์มาให้เจ้าก็แล้ว
แลกกันเนาะ
เอาบ่แลกกัน เนาะ อ่า
เต้าเดียวบ่
หืม
เดียวบ่
เตาเดียวก็ได้ชื่อซัมซุงฮีโร่มาให้
อืมดุนปุ่มกดบ่
ปุ่มกดติ๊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 ดเดี๋ยวพี่น้องเลย
ไปลูกปุ๊บเลย
อ๋อหลุดปุ๊บก็เอาโทรทัศน์พุ่นได้มาให้ เอาโอเคมานั่งพี่ละมานั่งพี่ชายรูปส่งให้เพิ่นเบิ่งได้ไว้ อ่า ไปปะนี่ไปป้าก่อนเด้อ นั่งบิ่งนั่งเกียร์นั่งเสือนั่งดาวอ่า ไปก่อนเด้อไอ้เด้อ
ไปเลย
เออเอาไป
มีแฮง
ไปเลยสิบ่ ไป โดยโดย
ไปกลับมา
ฮะ ไปกลับมา
เออกลับมาให้ร่ำให้รวย
โดยสา
กลับมาหาเมียเจ้าคือเก่า
โดย อ่า บ่ให้มาหาเจ้าบ่ให้มาอีกอยู่บ่
ให้มาหาก่อนกะ
เออ อ่าเอาเอาเดี๋ยวสิมาหาอีกเด้อฉันเด้อ
โดยโดยโดย
คนเลยคนก็เต็มร้อย
เออเต็มอยู่เด้เต็มจนล้นพุ่นน่ะได้ลูกสี่คนน่ะบ่เต็มได้ได
เต็มก็ยามันเนาะ
อ่า บ่เต็มก็ผลิตลูกเก่งก็ดอกก็เด้ เอาโอเคไปก่อนได้อไปเฒ่าเด้อโดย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 
โอ้ย
อืม เจ้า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 ไปพี่น้องเอ้ย อ่าโต
เจอของแท้แล้วครับ
อ่าเจอของจริงนะพี่น้องเอ้ยย่างอยู่เช่บาทนี่
เจอมัดเมาแล้วเลย
ก็อ่าบ่เตียงอันน่ะเคยมีอยู่คนแถวบ้านก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเพิ่นก็มี คนเพิ่นอันนั้นนี่คือว่าแหละเนาะ อ่าสมองเพิ่นเลอะเลือนด้วยการกระทบกระเทือน อันนี้ไม่บ่จันมาเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็บ่เตียงต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนและก็ขอขอบบุญขอบคุณทางอันน่ะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นได้ฝาก กล่องเสื้อผ้ากระต้มขนมนมเนย มาให้ทางอันน่ะครอบครัวของอ่า เอ้ยแต๊บพ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงเนาะโชคหมานร่ำรวยอ่าตลอดปีและตลอดไปเด้อสุขกายสุขใจไปตลอดนะปีเก่าผ่านไปแล้วปีใหม่เข้ามาก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบในครัวอยู่ดีมีแฮงเด้อบุญค้ำน้ำชูบุญค้ำน้ำทรงนอนรับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแบนมือมาขอให้ได้แก้วมณีโชติ โทษให้อย่าให้มาพานม่านให้อย่าให้มาเบียดและขี้เกียจจังไรก็จะให้มีมาใกล้เจ้าเด้อบ่ว่าจะเฮ็ดธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปสาธุสำหรับมื้อนี้ทั้ง ทีมงานสามหนุ่มเฮาขอตัวเดินทางไปก่อนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันอยู่เซโปดนะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี พี่น้องเบิดสุขุทุกคน บ๊ายบายพี่น้อง